สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธี ทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นครับ ไม่กระตุกครับเวลาเราเล่นเกมอะไรนะครับ โดยจะมีวิธียังไง เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่แอปนะครับแอปตัวไหนที่เราไม่ได้อยากใช้งานนะครับตอนเราเล่นเกมนะครับ อย่าง Facebook นะครับชอบเตือนมากเลยนะครับผมจะปิดครับ ถ้าเราจะเปิดก็เข้าไปที่ การตั้งค่าแอปนะครับ อย่างตัวนี้ครับผมจะปิดนะครับบังคับให้หยุดครับ ผมก็จะปิดเลยนะครับ โอเค ปิดทีนี้มันจะไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ นะครับ Facebook จะไม่เห็นแล้วนะครับ Facebook จะไม่เห็นแล้วนะครับนะ ถ้าเราจะเปิดก็ มาที่นี่ครับ การตั้งค่าครับผม การตั้งค่าแต่ละรุ่นก็ ไม่เหมือนกันนะครับ Android ไม่เหมือนกันครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Samsung นะครับ โอเคให้เราเลื่อนนะครับ หาที่แอปนะครับ แอปพื้นฐานครับกดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนครับ เราขี้เกียจเลื่อนก็ ค้นหาเลยครับ Face นะครับ ถ้าเราไม่อยากค้นหานะครับ อันนี้เราจะลองค้นหาก่อนนะครับ Face ครับค้นหาครับ นี่ครับ Facebook ครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจ พิมพ์คำค้นหาอย่างนี้ครับ มีวิธีครับให้เรากดไปที่นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ไปที่ปิดใช้งานแล้วครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ มันจะขึ้นแค่ Facebook นะครับนี่ครับปิดใช้งานครับ ถ้าเราจะเปิดก็ไม่ยากครับนี่ครับเปิดใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ เข้า Facebook ได้เลยนะครับ จะโชว์ไหมที่หน้าจอ นี่ครับ Facebook ครับมานะครับ ทีนี้ผมจะปิดครับ กดเน้นครับ ปิดไปเลยก็ได้ครับ ปิดใช้งานครับโอเค อย่างเกม Launcher เนี่ยผมก็ไม่อยากให้มัน โชว์แล้วก็ปิดไปเลยครับ Netflix ก็เหมือนกันครับ ปิดไปเลยครับ ไม่มีผลอะไรครับ อย่าง Lazada ก็ชอบเตือนมากครับ หรือว่า แอป TikTok ครับ แอป TikTok ก็ชอบเตือนครับ ผมจะปิดครับ เวลาผมจะเล่นเกม ครับให้หยุดครับ ย้อนกลับครับ อันนี้แอปที่เราโหลดมามันยังจะโชว์นะครับ นี่ครับ อย่าง Lazada ก็ปิดเหมือนกันครับ บังคับให้หยุดครับ ทำอย่างนี้ แรมเราก็จะเพิ่มครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานที่แรมแล้วนะครับ มันจะนิ่งครับ มันจะไม่ทำงาน แรมเราก็ แรงขึ้นครับ เวลาเราเล่นเกมมันก็ไม่กระตุกครับ ใน Messenger ก็ปิดไปได้ครับ บังคับให้หยุดครับ ถ้าเราอยากเปิดก็ทำเหมือนเมื่อกี้ครับ ถ้าเราอยากจะเปิดใช้ครับ ย้อนกลับครับ แค่นี้เองครับ เกมของคุณก็จะลื่นแล้วนะครับ เวลาจะเล่น Free Fire อะไรครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ